มีเน้น
แล้วว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในช่องของเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เอมี่จะพาเพื่อนๆไปทาน แกงเส้นค่ะ เป็นแกงเส้นอีสาน แต่ว่าร้านนี้ค่ะ จะอยู่ริมทาง จะเป็นร้านข้างทางนะคะ เวลาขับรถผ่านเนี่ยก็จะเจอนะคะ แต่ว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทาง โซ่พิสัย อำเภอโซ่พิสัยไปจังหวัดบึงกาฬนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปกันแล้วก็ลองไปร้าน ลองไปชิมร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางร้านนี้ดูว่าจะอร่อยไหม วันนี้เป็นครั้งแรก แต่ว่าเอมี่ขับรถผ่านหลายรอบแล้ว ยังไม่ได้แวะ แต่วันนี้จะลองแวะทานดูค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ครั้งนี้ใช้เวลาในการขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่ข้างหน้านี้เลย จะเป็นสองร้านที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ
เธอก็ลงว่ามันอยู่ข้างเธอเนาะ
เดี๋ยวยังไงเราเดินเข้าไป
เธอลงลงเลย
ข้างในกันเลยนะคะ อืม พอดีเห็นร้านกล้วยทอดเป็นร้านประจำที่เอมี่เคยทาน ก็เลยแวะเข้ามาดูว่าจะมี กล้วยที่เราอยากกินหรือเปล่า แต่ครั้งนี้กล้วยที่เราอยากกินก็คือไม่มี จะมีเป็นเกี๊ยวแทนค่ะเพื่อนๆ แต่ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ เป็นร้านประจำของเอมี่เลย เวลาขับรถผ่านเนี่ย จะแวะซื้อกล้วยทอดร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่
หกชิ้นสิบ
อ๋อแล้วอันนี้
อันนี้ไม้ละสิบ
ไม้ละสิบโอเค
เป็นสามสิบ
ค่ะ ว่าจะมากินกล้วยด้วย คนละแม่ค้าเหรอ
ไอ้กล้วยไม่มี
อ๋อ
แต่น้องสาวนั่นแหละเป็นคนทอด
จ้าจ้าอ่าเพราะปกติหนูมาแวะซื้อ
จ้ะน้องสาวจะทอด เขาไอ้ก็เลยไปบึงกาฬไปหากล้วยหาอะไรนั่นแหละหาซื้อของ
ค่ะ เดี๋ยววันหลังมาแวะใหม่นะคะ
จ้าจ้า
ได้เลยค่ะเพื่อนๆร้านแกงเส้นเป็นแกงเส้นอีสานนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านกล้วยทอดที่เอมี่ไปทานประจำมีน้องเด็กด้วยตัวเล็กน่ารักเลย เดี๋ยวเรามาสั่งแล้วลองทาน
นี่แต่แกงเส้นบอกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็มี
แกงเส้นอีสานกันดูนะคะว่าจะอร่อยไหมไปกันเลยค่ะ
นะคะตักเลยค่ะ อันซ้ำจักบาทเนี่ยจ้า
สามสิบค่ะ
สามสิบโอ มาให้หนูก็ได้ หรือว่าต้องปรุงอีกเหรออ๋อ
ต้นหอม
เอ๋ครับมีคนไปชมเธอหลายๆเธอได้สุดเธอจะบาท
ค่ะ
ถ้ามีคนไปดูเธอเยอะๆอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวดูใหม่
เธอต้องทำตัวแปลกๆมันค่อยคนจะเข้าไปดูเยอะ
แปลกๆยังไง
แบบว่า หน้าตาสวยไม่ต้องแต่งตัวสวยสินะ
โอ้ย
ก็เข้าใจบางที
ให้อีหนุ่ยเห็ดซะ
เอาอีดี
ฉันก็อยากสวยเนอะเธอ
ต้องทำแปลกแล้วก็
อันนี้น้ำซุปใส่อย่างค่ะ
ใส่โครงไก่
อ๋อใส่ไก่ ปอนแต่อันปกติเขาเหลียวเขามาเขาเห็นเพิ่นขายอหย่าง
ก็เห็นเลย
บอกฉันนึกว่าเพิ่นขายแต่ลูกชิ้นนี่นี่นี่
เออ
นี่ปกติเราขับผ่านเราเห็นแกตั้งมันอย่างนึกว่าขายนี้
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
พวกแม่ก็ต้องคนในพื้นที่ดีแหละเพราะว่าถ้าไก่มาแล้วมันมันบอกแบบมันบอกมันอยู่
เมียนอยู่ส่วนมาก
อืม
ข้างทางเขาเจะจะไปจอดแต่ฝุ่น
จ้า
เออแมนอยู่
ก็ได้ว่าเขาเจ้าบ่เห็นบ่
เออมันบ่เห็นนะ
มีนี่หนูเห็นแตัวตัวนี่ไง
มันเหมือนกับขายลูกชิ้นทอดอย่างเดียวเลยนะเบิ่งป้ายได้จังหูเขาต้องเอาป้ายให้มันใหญ่กว่านี้เออแมน เพราะว่าป้ายเธอมันน้อยเพราะว่าหนึ่งก็ตรงนั้นจะเด่นกว่าเพราะว่ามันมันดูเหมือนขายหลายอย่างสินะ
เนาะ ต้องเอาป้ายใหญ่กว่านี้
เพราะว่าของเธอมันดูเหมือน
บอสตอนนี้ เกี่ยวเขานะ
ส่วนของมีแห้งอยู่หั่น เดือดร้อนใครฉันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนมาสันแม่หันซื้อแล้วกินก็กินได้หั่นนะ
จอเลย เดือดร้อนทั้งหมดแหละ
อืม
อุ้ยหนูน้อยลม คนเก่ง ลูกแล้ว คนเก่ง
ถึงลงแล้วเก็บ โอ้โห แง่ปากเลย พอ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 เราพอเราพอเรายาวว่าโอ้ยนี่คือเห็นตั้งว่าส่งถึงแล้วก็ส่ง ส่งรู้แล้ว
โอ้ย ลมบ่ะ มีเน้น
นางว่านังมาซอยคนนี้แม่นบ่ นี่เราซอยคน ไปกรีดยางกับซอยขั้นเอาหน่อยมันบ่ไปได้บัดนี้ให้
อืม
ซอยคนยังคือมาอันให้หน่อยบ่ไป
คือจั่งเฮ็ดผมเธอน่ะ
อืมมาซอย
อืม
ท่านได้หน่อย
อ้อมเอามาเฮ็ดหยังมาซอยยายโต
อืม
มันให้หน่อยละเครียดเนาะสุดแต่ละคน
อืม ว่าเขาเป็นคนโลภมากเลยอีเนี่ย ฉันบอกว่าฉันไม่ได้โลภแล้วฉันมีเองเลย
อืม
เลยที่ฉันไม่มีเองนะ มันซื่อๆมันก็ว่าบุญวาสนาฉันมันหลายใช่ไหม
นั่งที่กับแม่หรอ ชีวิตของแม่ต้องลำบากไหม มันหลายแล้วพี่สบาย
โลภมาก
อ้าว
อ๋อบ่แบบว่าบารมีของเธอนะคือแบบบ่ได้บาโลภอย่างดอกเลย แต่สิ้นเสี้ยวหนึ่งหรือว่าเป็นกี่ผงเพิ่นก็ได้ว่า
อืม เนาะ
อืม ลำบากจังหักได้ยังบ่ลำบาก
เราดูแลล่ะ อะไร แม่ค้ากลับแล้วนะคะ บ๊ายบายหน่อย
รายการชวนชิมของเอมี่จบแล้ว ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเอมี่ด้วยเดี๋ยวจะพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ